สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับผม วันนี้ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะฮะ บ่าวมือสองชัยภูมิครับ มารายงานตัวกับทุกท่าน พร้อมกับบรรยากาศอันสวยงาม ในละแวกบ้านนะครับ พอเข้าสู่ฤดูฝนเนาะ ข้างบ้านครับผม ติดกับแปลงสวนยางที่ผม นั่นอยู่นะฮะ ก็จะมีน้ำป่าไหลหลากมาจากเทือกเขาภูแลนคาครับ มาจากทางมอหินขาว ก็จะมีสถานที่ ให้เราได้ใช้น้ำใช้ท่ากันอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นน้ำตก ขนาดย่อมๆนะฮะ ให้เด็กๆได้มาเล่นกัน พอถึงหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำนะฮะ <laughs> นี่ ชมภาพความสวยงามนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับ พอถึงหน้าฝนเมื่อไหร่ สถานที่แห่งนี้ ก็จะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวสำหรับคนในหมู่บ้าน นะครับ คนต่างถิ่นอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ย เอ่อมันเป็นเทือกเขานะฮะมันจะไหลเข้าสู่ แอ่งน้ำรำปะทาวนะครับ ก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมกัน ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามบ่าวมือสองชัยภูมิอยู่ นะครับ อาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมานำเสนอกันในเร็ววันนี้นะครับยังไงก็ยังฝากติดตามกันด้วยนะครับ